ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MPpeem gaming นะครับ
นี้ก็
วันนี้เราจะมาเล่นโหมดหัวโตกันนะครับ กับน้องชายนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลย let's go ตัดภาพไปที่ในเกมกันเลย
โอ้โหอยู่โรงไฟฟ้า
โอ้มาแล้วครับ ตอนนี้อยู่ในเกมแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ในโรงไฟฟ้านะครับ ทุกคน
อาจจะได้ยินเสียงพี่ผมด้วยนะครับว่าพี่ผมก็อัดคลิปอยู่เลย
โอเคครับมามา
เฮ้ย
let's go let's go
อ้าวน้าเหนื่อยว่ะ
แน่ไม่ทันผมนะดิ
มองไม่ต่าง
เดี๋ยวตัดเป็นตอนที่เจอคนแล้วกันนะครับ ไปกันเลย let's go โอเคครับทุกคนเหมือนว่าน้องผมจะเจอตัวแล้วนะ เดี๋ยววิ่งไปสมทบน้องก่อน
เฮ้ยไม่ใช่ด้านหลังเลยโอ้โห
โอ้มีสองตัวเลยว่ะ โอ้ยิงไม่โดนเลยว่ะ ยิงลมชัดๆเลย
มีฟองหน้าสองคือกันเนาะ
ไอ้วัวโอ้ยไอ้วัวไม่ทันว่ะทุกคน
นะครับตอนนี้ผมก็ได้ซองยาแล้ว
โอ้ไม่ไหวว่ะทุกคน มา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 
นะครับ
เจอผมเนี่ยผมเกิดตรงนี้เนี่ย ได้ปืนอะไรวะ M79 ไหมวะ ไม่รู้อ่ะทุกคน รอลุ้นกันอ่ะ
เฮ้ยมาไปไหนนี่
SVD ว่ะชุย VSS ว่ะทุกคน มีตัวอยู่นู่นหายไปแล้ว หาไม่เจอแล้วทุกคน ผมไม่รู้นะว่ามันจะอยู่ที่เก่าไหมทุกคน นี่ยังไม่อยู่ที่เก่าวะ
เดี๋ยวไม่ตัวนี้มันข้างหลัง
เจ็บว่ะทุกคนสวย
โอ้โห
เอาแล้วเหรอน้อง
ซองยาสองผม
ไม่ไหวว่ะทุกคนชิบหายเจอตึงเลยอ่ะ ตึงนะทุกคนผมบอกให้โคตรตึงอ่ะอ๋อ
มาผู้ชมตอนนี้ผมจะลงหลังคานะ เจอแน่พวกข้างล่าง สวย4-2น่าจะดาวตัวนี้ หน้าตาจะช้าไปนิดนึงนะเพื่อน
อะไรวะผมจะยิงหัวแต่มันล็อกตัวทุกคนจะยิงหัวแต่มันล็อกตัวทำไงวะ
ตอนนี้
เชียเจออีกแล้ววะ
ได้แล้วโอ้โห มันต้นมันจะสุกหมดแล้ว
มันหลบทันว่ะทุกคนลูกกระสุนจะหมดแล้วทุกคน
โอ้ยไอ้พวกไม่ทันหลังเข้า
ชิบหายแล้วลูกกระสุนจะหมดแล้วทุกคนทำไงดีวะ ไอ้เชี่ยทุกคนเออเจอตัว
ไอ้ที่เราข้างไหน สองคัน
เชี่ย
นี่เป็นแปดนะทุกคน
สุว่ากับผมก็จะมีตัวนะ ผมไปไหนวะทุกคน โอ้เชี่ยโดนยิงว่ะ
รับ เฮ้ยได้ด้วย
เชี่ยสองตัวมันบวกกันอยู่นะ ผมเอาเนี่ย
ได้ เอ๊ะทำไมนะ มันไม่เห็นหรอ ว่าเห็นนะ โอ้ มันมาสองแล้ว
ทุกคนผมโดนรัดว่ะทุกคน ไอ้เชี่ยโอ้มันอยู่ข้างบนนู้นว่ะทุกคนเจอผมเนี่ยผมเอามันแน่ว่ะ มา มาเฉิดฉายเฉิดฉาย
โอ้ไม่มีโอ้นะ
เจอผมมันยิงผมตรงนี้ใช่ไหม ยิงกูตรงนี้ใช่ไหม ยิงกูตรงนี้ใช่ไหมยิงตรงนี้ใช่ไหม ยิงตรงนี้ใช่ไหมเล่นกับใครไม่เล่นว่ะ สวยน้องผมมาแล้วทุกคน
เอ้า หนึ่งคน ขอซ่อนเลย
เชี่ยไปไหนวะ นี่ข้างล่างข้างล่าง ดาวครับ
โอ้ย
ได้แล้วครับ1 คิวครับผมเสียวหลังว่ะ
ตุ่ม โอ้
เวลามันโดดลงมากลัวว่ะ
ขอลูกซ่อนจะลงไปขามันตรงข้างหลัง
ตั้งตัวไม่ทัน
ใช่ไหม
มา เอ้ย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 ผมกระตุกว่ะทุกคน มาดิ
นี่ขอลูกซ่อนเลยเดี๋ยวลงไป
มาดิมาดิ
ขอลูกซ่อนเลย
มาดิเอาดิเอาดิ อย่าเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับพวกผมนะ บอกไว้ให้ก่อน
ไปไหน
ชีวิตยังมีค่าอย่ามาซ่ากับพี่นะน้อง เอาไอ้เชี่ยมันมีอะไรข้างหลังผมวะ เม็ดเดียวหัวแตกผมให้แค่เม็ดเดียวพอผมไม่ให้เยอะ จะลงมาแก้แค้นอะดีไม่ทันผมหรอก ผมรู้นะผมรู้นะไอ้เชี่ยลูกกระสุนหาย
เก็บของไม่ได้เลย เป็นไรวะเก็บเงินไม่ได้ตลอดเลย
ทุกคนรู้สึกว่าผมจะค้างๆนะ
เออตรงๆเข้าแล้ว
ไม่รู้อยู่ไหนวะหาไม่เจอผมกลัวมันโดดมาอีกโดดลงมาอีกดิ รออยู่รออยู่มาดิ ทีนี้จริงก็ลงมาดิ ทำไมตัวละคร ผมเยอะจังวะมีแต่ผมเลย ว่าน้องผมมีตัวนะครับขึ้นตีนว่ะ น้องผมขึ้นตีนนะ
น้ำหนึ่ง
สวยน้องผมเอาแล้วครับ นี่เม็ดเดียวพอ
ถ้าผมมีตัวอะไรเนี่ย นั่นนี่เลย
ผมให้เม็ดเดียวพอหัวแตกเลยว่ะ
ไปเออ
ไปเชี่ยทุกคน
นี่แต่
อยู่กับผมว่ะ เจอผมเนี่ย
ห้าตัวเจอกัน
เจอเฉิดฉายแน่แน่นอนสาดเจอแน่ เล่นกับใครไม่เล่น
เอาเพื่อนรัก ดูหลังเขา ได้เออตัวนี้อีกแล้วไอ้ตัวนี้บ่อยแล้วนะ สองครั้งแล้ว
มาแค่นี้พอ ผมไม่ให้เยอะพอ เอาแค่นี้
เดี๋ยว เป็นยาสองผม
เจอผมมา
นี่เลยไม่ใช่ เป็นหมออัพโหได้อัพอะไรเนี่ย คืออะไรนี่
มาทุกคนเดี๋ยวขอเปลี่ยนปืนก่อนแล้วกัน
แค่นั้นเลย แค่นี้เลย
ขอเปลี่ยนเป็นลูกซองหน่อยแล้วกัน
เออ
ขอแบบเฉิดฉาย
งง จะตุยแล้ว
มันอยู่ข้างบนว่ะทุกคน เล่นยากนะทุกคนถ้ามันอยู่บนอ่ะ
จะตุยนี่คือ นี่
ไอ้วัวไอ้วัวเชี่ย มีตัวกับผมว่ะ
โอ้ยยิงยากจังวะ
ไม่ไหวว่ะทุกคนไม่ไหวว่ะ เชี่ยระเบิดอีกต่างหาก มา ให้แค่นี้พอผมให้แค่นี้พอ
เฮ้ยหลังเข้า
เฮ้ยทุกคนหลังเข้าชิบหาย ผมกระตุกว่ะทุกคน เชี่ยหลังเข้าว่ะโอ้ทุกคนผมกระตุกว่ะทำไงวะ เจอผมอีกรอบเจอผมอีกรอบ ผมเอาสูตรอ่ะผมไม่ยอมอ่ะ ผมขอได้ยิงมันผมก็พอใจแล้วไอ้สัตว์ข้อหายิงไม่ใช่เหรอมึงอ่ะ
กูไม่ได้คิว นี่หรอ
รัดกูมึงอ่ะมึงไปไหนเชี่ย ไอ้สัตว์ไม่ใจว่ะ
เจอกันเจอเหลือง
ไปไหนวะทุกคนผมไม่เจอแล้ว ไอ้ทุกคนเชี่ยโอ้ไม่ไหวว่ะ
เฮ้ย
โดนมันเล่นงานอยากทุยโดนมันเล่นงานหนักเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตก ไม่ได้
มา ไหนวะ เชี่ยงยิงน้องกูเหรอ ไอ้เหี้ยแพ้ว่ะทุกคน ดูกัน
จ้าครับ
เดี๋ยวตัดไปตอนที่หน้าล็อบบี้เลยแล้วกันไปกันเลย มาทุกคนมา
แต่จะไม่
ทุกคนมา
ตายแน่แล้วสองพวง
ตอนนี้อยู่ในเกมนะ
การที่โรงงาน
เชด
เอาปืนเข้ามาปืนอะไรประมาณ
ตอนก็อาจจะได้ยินเสียงหน่อยครับผมเล่นกับน้องนะ
เอา
เอ้ยผมพูดไปแล้วผมจะพูดอีกทำไมวะผมหลงอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวปืน
ผมได้ปืนร้อยนัดนะทุกคน ถ้าทุกคนไม่รู้จักปืนร้อยนัดครับทุกคน แค่ปืนร้อยนัดนะผมบอกให้ก่อน เจอปืนอะไรวะเชดเจอคาสาม
ตีโรงงานได้สองพวงแค่นั้นอู้คาสามนี่พอเลย
ผมเจอคาสามอ่ะทุกคน
มันจะดาวหนึ่งนะตัวนี้
เชี่ยเจอคาสองอีก
พอค่ะ
เดี๋ยวผมไม่ถนัดเล่นคาอ่ะเดี๋ยวผมมาให้น้องผมแล้วกัน
มามา
หาปืนชาร์จก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตัดตอน
แล้วมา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 
ทุย รู้สึกว่าน้องผมจะเจอตัวนะทุกคน
เดี๋ยวเลย
สวยครับ โอเคครับมาครับ มีของอะไรบ้าง
อุ้ยอันนี้สองพวง เอาค่ะมาค่ะ
ซองควงตรงไหนเชี่ยเล่นซองควงดีกว่าวะไม่มีลูกกระสุนว่ะทุกคน
ไอ้นี่ตัว
มีตัวว่ะทุกคน ดาวครับ มีลูกกระสุนว่ะ ทุกคนผมไม่มีลูกกระสุนอะทำไงวะ
เดี๋ยวหามา
โอ้ยทุกคนข้างเข้าข้างเข้า
โอ้โหหน้าหลังนี่หน้าหลังซ้ายขวา
เชี่ยชิบหายเล่นยากแล้ว
เอาดูดู ดูละ เขาอยู่นั้นเขาอยู่นั้น
เอ้ยเชี่ย
ไปช่วย
โอ้ตอนนี้ชูไม่ได้นะทุกคน ไม่มีตัวแล้วโอ้ยเชี่ยไม่มีก็เชี่ยแล้วโอ้มันอยู่ข้างบนว่ะ
บัวไหน
เดี๋ยวผมขอไปเก็บของเดิมผมก่อนแล้วกัน
ทำไมสอง
เจอกูนี่ เจอกูเนี่ยเจอกูเนี่ยใครยิงกู
เอาละ
ขอเก็บของเดิมแล้วกัน ร้อยนัดผมไปไหน
ไปดิ ดาวเอามาดาว
ร้อยนัดผมหายแล้วทุกคนโอ้นี่ไง
มัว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 ดาว
เจอแล้วครับเจอแล้วได้แล้วนั้นแล้ว เจอผมจ่อเนี่ย สายจ่อผมสายจ่อผมบอกเลยไอ้เชี่ยมันหลังต้นไม้แล้ว เดี๋ยวขอเก็บลูกกระสุนก่อน
ดาวดาว ตัวนี้อยู่ข้างหลังดาว
ลูก น่ะ
ไม่เจอกระสุนอะไรเลยวะกระสุนสุดเลย กระสุนสะพานนี่
เออผมให้น้องไปแล้วนะเฮ้ยให้ไปแล้วนะให้ไปแล้วนะ
ไอ้นี่
เอาไอ้เชี่ยมันไม่ตายหรอทุกคนเจ็บเจ็บเจ็บนะ ไอ้เชี่ยมันใส่มันใช้ก่ออะไรวะช่วย
เอาไป
เดี๋ยวชุบหน่อยชุบหน่อย
ไปไปไป
ชุบหน่อยชุบหน่อย สวย
เอา
เอ้ยผมยิงไป4 นัดมันไม่ตาย
ไอ้เราไม่ไหนเลยวะ
ผม
ไอ้เราไม่ไอ้ถุงนี่ไอ้ถุงนี่ถุง
ไม่รู้นะดูดิ มีตัวว่ะทุกคนมีตัวมีตัว ลงมาแก้แค้นเราเนี่ย
ไอ้สองเขาตึงๆใช่ไหม
ไอ้ทุกคน
ครับนะ
เอาทุกคนไอ้วอไม่ติดว่ะ
มา
เอาทุกคนผมตายเลยว่ะ เจอกูเนี่ยเล่นกับใครมึงไม่เล่นมาเล่นกับกูไอ้สัตว์ความมึงสุนเนี่ย
มาเรียนในท้องวันแรกอันนี้นะใส่บนเลย
ไม่มีอ่ะอย่าเพิ่ง
เอาไปเลย อุ้ย จะบอกอุ้ยจะตายจะตาย
ทุกคนครับตอนนี้ไม่ไหวครับ
มาเดี๋ยวมันลงนะอุ้ยเยอะไม่เลยสอง
ทุกคน เยอะมากเลยว่ะมีตัวเยอะมากเลยแถวนี้ ไม่ไหวว่ะต้องถอยนะนี่
ข้างบนหัว เอ้ยเหี้ย ของกู มึงเจอกู
สารมึงเล่นกับใครมาเล่นมึงยิงน้องกูเหรอ
ไงวะ
ไอ้เชี่ยตั้งไอ้โบแล้วนะมันไม่ตายอ่ะทุกคน
มึง
ตั้งไอ้โบแล้วนะแต่มันผมทุยทำไมผมตายอ่ะ ชุบหน่อยดิเชี่ยมันซ้ำกูเลยว่ะ
กูแค่
เจอกูเนี่ยกูแค้นว่ะกูเด็กขี้แค้นเว้ย กูเอาสูตรนะกูบอกแค่นั้นเอาสูตร
มาเนี่ยของกู
ใครยิงกูเอามึงเนี่ย
เนี่ยผมว่ากูจะทำกู
เอา100 นัดกูไปไหนอ่ะ
โทษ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 
เอาทุกคน100 นัดผมหายอ่ะได้ลูกซองสองกระบอกเลยว่ะ อ๋อนี่ไง เอาค้างว่ะทุกช่วยหน่อยช่วยด้วยชุบหน่อยชุบหน่อย
เอามาพิษโอ้กูทำไม
โอ้อะไรวะ ไอ้เหี้ยมันชอบค้างว่ะ ยิงกูตรงนี้ใช่ไหม กูไม่เอามึงหรอก
กูจะตาย
ศพตัวเองอยู่ไหนวะ
ตัวโคตรเยอะ เนี่ยครับ ไม่ใช่เลย
เจอกูเด็กขี้เคียนเว้ย ไอ้สัตว์ไม่ไหวแล้วทุกคนผมถอยดีกว่า
อุ้ยพี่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 จุ๊บไอ้หลัง
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวไปชุบน้องก่อน
ไม่ไอ้วะ
ไอ้วอหมดแล้ว
ตัวนี้คนนี้
เอาชุบไปเลย ไม่เห็นก็พอ ไอ้เชี่ยผมค้างโอ้ยเหี้ยเป็นพ่ออะไรวะ ไอ้สัตว์หน้าหีพ่อตายลูกหลีเหี้ยทำไมมันชอบลงมายิงตรงนี้ดีเถอะ
อุ้ยเยอะจริง
ไอ้เหี้ยเป็นพ่ออะไรเย็ดแม่ลูกหลีควาย
นี่ไปไหน
ขอโทษที่มีคำหยาบนะ
โดดยิงจะโดดยิง
ขอโทษที่มีคำหยาบนะ
จะโดดยิง
ผมไม่ไหวแล้วว่ะทุกคน
จะโดดยิงนะ ไงท่านผู้ชม
ผมไม่ไหวว่ะทุกคน หาศพตัวเองแค่นั้นพอ ไอ้เชี่ยเป็นแม่เย็ดพ่ออะไรวะ
อยู่ในโน่นแรงเถื่อ
ไอ้เชี่ยทุกช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยหน่อย โอ้โห เล่นไม่ออกวะ แม่
เดี๋ยวเราพวกกูแน่เอ้ย ไอ้นี่อีกแล้วนะ
ไอ้เชี่ยเป็นแม่เย็ดพ่ออะไรวะไอ้สัตว์ ยิงตอนไหนกูก็จะตายตอนนั้นแหละ
มันไม่อยาก
ให้เม็ดเดียวพอไอ้เหี้ย ไอ้วัวไอ้วัวไอ้วัว
อะไรอ่ะขอจบเลย
ไอ้เชี่ยทุกคนตายอีกแล้วว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นพี่
ผมเอา
พี่ใช่
ผมเอาศพ
เออ
ผมเอาศพนี้แหละ
ไม่ได้เล่นสักทีหรอกชนะเลย เออไม่
ไอ้ทุกคนไม่ตายว่ะ เอาอีกเชี่ย โอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะกูลงมาตอนไหนกูก็จะตายตอนนั้นเลยเหรอเนี่ย แม่งนี่ ไอ้สัตว์ไอ้หานี่มายืนเต้นมายืนแอคด้วยนะเมื่อกี้อะมึงเจอกูแน่ มึงเจอ
เฮ้ยนี่อ้าวเรียบร้อย
กู กูจบเลยครับแล้วตัดภาพไปที่หน้าล็อบบี้เลยแล้วกัน ไป โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้ผมด้วยนะคะเอ้าทุย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้วนะคามุย